สวัสดีครับผมสายที่มิสิครับอยู่กับกีตาร์วินเทจสวยๆกันต่อนะครับผมโอเคตัวต่อไปกันเลย FG 201B นะครับผมใครที่กำลังมองหาวินเทจญี่ปุ่นสวยๆเอาไว้เล่นนะครับผมตัวนี้ก็ตอบโจทย์อีกตัวเหมือนกันนะครับผมก็ถือว่า201เสียงดีนะผมบอกไว้ก่อนเดี๋ยวขออนุญาตเล่นเสียงให้ฟังก่อนนะครับผมตัวนี้ผมขึ้นเป็นสายเบอร์10ให้นะผม ตอนแรกกะว่าจะใส่สายเบอร์11ให้แหละแต่ว่ากลัวว่าลูกค้าจะเอาไปใช้งานแล้วมันจะเจ็บนิ้วอย่างมันแต่ละคนเล่นไม่เหมือนกันอย่างพวกผมจะเล่นเบอร์11 12แต่ว่าคืออยากจะใช้เป็น standard ให้ดีกว่านะครับผมถ้าใครจะเล่นเบอร์ใหญ่ก็ค่อยๆไปขยับเอาแล้วกันนะครับผมโอเคขออนุญาตเล่นเสียงให้ฟังก่อนนะครับเสียงดีนะ201 201 201B เล่นไปเลยนะครับผมเนื้อเสียงดีมากผมเองคนหนึ่งที่ชอบพวกตระกูล201เหมือนกันนะครับผม เล่นนิ่มมือดี เบอร์10ส่วนใหญ่ที่บ้านอ่ะผมเล่นแต่เบอร์11พอมาจับเบอร์10แล้วมันรู้สึกเล่นนิ่มมือดีใช้แรงกดค่อนข้างที่จะน้อย สายต่ำนะตัวเนี้ยเล่นง่าย โอเคก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับผม อ่ะโอเค เสียงดี 201 แนะนำให้เล่นเลยนะครับผมไม่ผิดหวังเล่นไปเลยยิ่งใช้พวกสายดีๆด้วยนะหาสายดีๆใช้อย่างพวก D'Addario ของแท้ก็ได้ Elixir ของแท้ก็ได้นะครับผมคือกีตาร์พวกนี้ผมจะใช้เป็นสาย standard ให้สายไม่ได้ใช้ไม่ใช่สายกีตาร์ราคาแพงนะครับผมแต่ผมใช้ คือลูกค้าใครที่ชอบเล่นสายยี่ห้อไหนก็ค่อยๆไปขยับเอาแล้วกันหรือใครจะให้ผมเปลี่ยนเป็นสาย D'Addario ของแท้ให้ ก็แจ้งได้อันนั้นก็ลูกค้าก็เพิ่มเงินเอาแล้วกันนะครับผมอย่างพวก D'Addario ของแท้ก็อยู่ชุดละ260พวก Elixir ก็อยู่ชุดละ650ใครจะเล่นพวกแล้วแต่ว่างบประมาณของลูกค้า สายกีตาร์มันก็ สายเสียงดีไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับสายกีตาร์ของเราที่เราใช้ด้วยนะครับผม แต่จริงๆสายตัวนี้ก็ใช้ดีนะ เสียงดีเหมือนกัน เสียงออกเป็นเม็ดเลย โอเค <laughs> เล่นยาวแล้ว <laughs> โทษที อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสภาพกันเลยสภาพสวยสภาพสวยครับผมอ่ะลูกค้าดูไปด้วยนะครับผมสภาพดีเลยนะครับผม อาจจะมีถลอกบ้างแหละมันก็เป็นธรรมชาติแหละธรรมชาติของกีตาร์มือสอง เล็กๆน้อยๆตามขอบๆอะไรพวกนี้นะครับผมเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองลูกบิดเดิมๆเหล็กครอบ Yamaha Japan นะครับผมตรงคออาจจะมีตรงนี้เห็นไหมเอ่ยเนี่ยเล็กน้อยเล็กน้อยนะครับผม แค่นั้นเองนะครับดูรวมแล้วสวยแล้วก็ตรงนี้ พวกรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆทั่วไป ก็เป็นธรรมชาติของกีตาร์มือสองนะครับผมยังไม่ได้ขัดนะ <laughs> ใช้ผ้าไม่หรอกผมใช้ผ้าลูบๆฝุ่นออกเฉยๆลูกค้าค่อยเอาไปขัดอีกทีนึงนะโอเค เต็มที่ก็จะเป็นพวกขนแมวแค่นั้นเองนะครับผม อย่างพวกริ้วรอยพวกนี้มันจะเป็นคราบเฉยๆหาน้ำยาขัดมันก็ออกหมดแล้ว นะครับ โอเค ข้างๆสวยเลยนะครับผม นี่ ผมพยายามเปิดไฟให้เห็นชัดๆเลย คือบางทีผมอาจจะไม่เห็นตำหนิตรงไหนลูกค้าก็ดูไปด้วยแล้วกัน ตรงนี้น่าจะเป็นคราบนะเนี่ยไหนไม่จะเป็นคราบพวกนี้หาน้ำยามาขัดเลยนะครับผม โอเคประมาณนี้แหละสภาพดีสภาพดีสวยอย่างข้างหน้าลืมบอกไปข้างหน้าผมเห็นตรงไหนวะแวบๆเมื่อกี้ ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบเนี้ย เนี่ยเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ย เนี่ย คือกีตาร์มันหลายสิบปีอ่ะมันก็ต้องมีบ้าง พยายามชี้ทุกจุดเลยนะ <laughs> พยายามชี้ให้ทุกจุดนะครับผม เนี่ยเล็กน้อยเนี่ยแบบเนี้ย มันส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ น่าจะมีแค่2จุดแค่นี้แหละ นะครับผม saddle เป็นกระดูกนะ saddle เป็นกระดูกตัวนี้ไม่ใช่ของมันแต่ว่าใช้มันเปลี่ยนเป็นกระดูกของมันน่าจะหาย โอเคแต่ดีที่ได้กระดูกไปด้วยถือว่าคุ้มอยู่ โอเคก็ประมาณนี้ครับผม touching ต่ำเล่นง่าย ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 4,800 นะครับผม ใครบ่นว่าแพงนี่ผมไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> กีตาร์พวกนี้มันจริงๆถ้าสภาพดีๆเป๊ะๆเลยรุ่นนี้เขาเล่นกันอยู่ 5,500 ผมเคยปล่อยไปนะน่าจะเมื่อ 4-5 เดือนที่แล้วคือ แต่จริงๆตัวนี้ก็เสียจริงๆตัวนี้สภาพก็ดีตอนแรกก็จะกะว่าจะเปิด 5,300 ด้วยซ้ำไปก็เลยเอามาตรฐานไว้ก่อนนะครับผมอาจจะมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆผมก็ให้ไป 4,800 ละกัน โอเค ค่าจัดส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่180เก็บปลายทางก็เหมือนเดิมมัดจำ500ส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้านของลูกค้าได้เลย ถ้าสนใจทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับผมหรือไม่ก็แอดไลน์เข้ามาก็ได้รายละเอียดผมลงไว้ให้ในนั้นแหละลองละอ่านรายละเอียดดูโอเคฝากด้วยครับผม FG201B Japan สวยๆนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ